หลอดไฟไม่ช็อต สว่างต่อเนื่อง เลือกใช้โคมกันน้ำกันฝุ่นจากเลคิเซ่ เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ สังเกตกันไหมคะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยหลอดไฟต่างๆที่อยู่ภายนอกอาคาร มักเกิดปัญหาบ่อยๆ เป็นเพราะอะไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ในสภาพอากาศที่ฝนตกและมีความชื้นสูง ปัญหาที่ตามมาเกี่ยวกับหลอดไฟที่ใช้บริเวณภายนอกอาคาร ไม่ว่าจะเป็นบริเวณลานจอดรถ หรือว่าบริเวณทางเดิน มักเกิดสนิมที่บริเวณโลหะของหลอดไฟทำให้หลอดไฟมีประสิทธิภาพการใช้งานลดลงค่ะ และไหนจะปัญหาแมลงที่เข้ามาเล่นไฟในช่วงหน้าฝนอีก ปอขอแนะนำสินค้าตัวใหม่ โคมกันน้ำกันฝุ่นจากเลคิเซ่ที่ป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ ไอ พี หกห้า และที่สำคัญยังทนอุณหภูมิได้ถึง ลบยี่สิบ องศาถึง สี่สิบห้า องศาเลย มีขนาดหนึ่งคูณหกร้อย มิลนะคะ ที่ใช้สำหรับหลอดไฟ แอล อี ดี t แปด เก้า วัตต์ หนึ่ง หลอดค่ะ แล้วก็ขนาดสองคูณหกร้อย มิลนะคะ ที่ใช้สำหรับหลอดไฟ แอล อี ดี t แปด เก้า วัตต์ จำนวน สอง หลอดค่ะ และอุปกรณ์ที่ให้มาเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ จุกกันน้ำ Cable Grant พี จี หนึ่งหนึ่ง นะคะ ที่จะช่วยป้องกันน้ำไม่ให้เข้าตัวโคมนะคะ ผ่านทางเข้าสายไฟค่ะ แล้วก็จะมีตัวคลิปล็อกนะคะ ที่เป็นสแตนเลสนะคะ มีความหนาแน่นและแข็งแรง ไม่เป็นสนิมด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็คือชุดยึดฐานโคมค่ะ แล้วก็พุกที่ใช้สำหรับติดตั้งกับเพดาน สำหรับตัวฝาครอบนะคะทำมาจากโพลีคาร์บอเนตค่ะ ที่มีความทนทานสูง แล้วก็ตัวโครงสร้างของเขานะคะทำมาจากพลาสติก เอ บี เอส ค่ะ ที่มีความแข็งแรงมากๆเลย ระหว่างตัวโคมและฝาครอบนะคะ จะมีซีลยางกันน้ำอยู่รอบตัวโคมเลยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปในตัวโคม มาถึงขั้นตอนการติดตั้งโคมกันน้ำกันฝุ่นของเลคิเซ่นะคะ อันดับแรกค่ะ ก่อนการติดตั้งทุกครั้งนะคะ ให้เราทำการนำตัวยึดฐานโคมนะคะ มาใส่ในลักษณะนี้ค่ะ ใส่ง่ายมากเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ วัดระยะห่างนะคะ เพื่อตอนเจาะรูชุดยึดฐานโคมเนี่ยเข้ากับกำแพงบ้านจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดค่ะ ในการติดตั้งขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือให้เรานำสายไฟบ้านนะคะ ต่อเข้ากับจุกกันน้ำ พี จี หนึ่งหนึ่ง ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะต่อเข้าไปนะคะ เราต้องทำการไขขั้วออกก่อนค่ะ เพื่อให้เรานะคะได้ติดตั้งตัวจุกกันน้ำ พี จี หนึ่งหนึ่ง เนี่ยเข้าไปได้อย่างง่ายดายค่ะ ถัดมานะคะ ตัวขั้ว พี จี หนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ส่วน ให้เราแกะทั้ง สาม ส่วนออกมาค่ะ เพื่อจะได้ติดตั้งง่ายๆนะคะ ค่ะ แล้วก็นำส่วนท้ายค่ะ เข้าไปติดตั้งก่อนข้างในตัวโคม พอประกอบได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำสายไฟบ้านค่ะ ใส่เข้าไปที่ หัวขั้วกันน้ำค่ะ แล้วเราก็ ใส่สายไฟบ้านเข้ากับทางเข้าสายไฟค่ะ จากนั้นเราก็หมุนตัวหัวนะคะ ไว้หลวมๆค่ะ ยังไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการต่อสายไฟต่อค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะก็จะเป็นการนำสายไฟค่ะ เสียบเข้ากับลูกเต๋าที่ให้มานะคะอ่ะเราก็ลองดึงเช็คดูอีกทีนึงนะคะว่าแน่นหรือเปล่า จากนั้นเราก็หมุนขั้วกันน้ำ พี จี หนึ่งหนึ่ง นะคะ ให้แน่น เพื่อที่ป้องกันน้ำเข้าไปค่ะ อ่ะโอเค พอแน่นแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาค่ะ คือการนำตัวขั้วที่ให้มานะคะ ไขเข้ากับน็อตให้อยู่ที่เดิมค่ะ ซึ่งตัวโคมกันน้ำกันฝุ่นนี้นะคะ จะใช้กับหลอดไฟแบบ Double End ค่ะ หรือเรียกว่าหลอดไฟเข้าสองทางนะคะค่ะเราก็ทำการใส่หลอด แอล อี ดี t8 เก้า วัตต์นะคะ ใส่เข้าไปที่ตัวโคมได้เลยค่ะ ใส่เข้าไปทั้งสองหลอดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สุดท้ายนะคะนำฝาครอบมาปิดค่ะ แล้วก็นำตัวคลิปล็อกนะคะที่ให้มาค่ะ ใส่ให้ครบนะคะ ในลักษณะนี้ค่ะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็หงายขึ้นมา แล้วก็ทำการล็อกโคม พอเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าตัวฝาครอบโคมนะคะ กับซีลยางเนี่ยจะแนบสนิทกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราทำการเปิดไฟค่ะ เพื่อทดสอบดูค่ะ ได้แล้วค่ะ สรุปคือโคมกันน้ำกันฝุ่น เป็นตัวช่วยยืดอายุการใช้งานของหลอดไฟให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้น เพราะสามารถป้องกันน้ำและอุณหภูมิร้อนและเย็นได้ สามารถนำไปใช้งานในสถานที่นอกอาคารได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงจอดรถลานจอดรถทางเดินบริเวณนอกอาคาร หรือว่าติดตั้งภายในโรงงานก็ได้ค่ะ ไฟไม่ช็อตสว่างต่อเนื่อง เลือกใช้โคมกันน้ำกันฝุ่น V สาม จากเลคิเซ่ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม channel ของ lekise Lighting ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือว่า Facebook สแกนเลย